วันนี้มาทำพิธีรับมอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากศาสตราจารย์ดรโดโด
เดี๋ยววันนี้ผมจะส่งมอบ naga จตุมงคลนะครับ ให้ไปช่วยพี่พีทขายของใน TikTok
สาธุครับผม
ครับให้ร่ำรวยร่ำรวย จนต้องถามว่าทำยังไงให้ขายของไม่ได้
ทำยัง โอ้โหชอบคำนี้ทำยังไงให้ขายของไม่ได้ดีวะโอ้โหขอบคุณมากงั้นเรามาลุ้นกันเลยดีกว่านี่กล่องจุ่มนี่คือกล่อง
ครับ
NAGA เฮ้ยผมเพิ่งรู้ว่าโลกใบนี้มันมีแบบกล่องจุ่มเท่ๆแบบนี้ด้วยแกะไงวะเนี่ย ได้แล้วได้แล้วเอามากแพ็คมันดีจริงนะครับลูก
โอ้ได้แล้ว
แพ็คมันดีจริงอันนี้เรามาแบบว่าดิบๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้
แกะไม่ออก
NAGA องค์ไหนเข้าไปครอบครอง
ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นลูกแก้วครับไว้ตกแต่งกับตัวโมเดล
อ่าสุดยอด
เฉียบอะ
โอ้โห ลุ้นกันนะครับทุกคนนี่ยังต้องลุ้นอีกเลเวลหนึ่ง ยังต้องลุ้นอีกหนึ่งเลเวลนะครับเปิดมาแล้วเฮ้ยโอ้โหสีทองว่ะโดโด้
จะเป็นความร่ำรวย
ตัว ตัวลิชครับผม
เป็นดวงของพี่พีทเอง
สุดยอดเลยว่ะเรากำลังตามหาสิ่งนี้เลยนะครับผมใครกำลังตามหาแบบสายมูฟุ้งฟิ้งแบบนี้นะครับไปหาซื้อเอานะไม่มีขาย <laughs>